สถานที่แรกที่เราจะพาไปนะคะ ก็คือ Bellini Bake and Brew ค่ะ
เบลลี่สวัสดีค่ะ เบลลี่ริมโขงนครพนมนะคะ เปิดร้านตอนช่วงประมาณหกโมงครึ่งจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ แล้วก็มีเมนูแนะนำก็จะเป็นกาแฟนะคะเบลลี่ Signature นี่ค่ะ เป็นตัวนี้ค่ะเบลลี่ Signature ค่ะ แล้วก็จะมีปั่นนะคะ ปั่นตัวนี้เราจะใช้อ่า Sweet Passion นะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่าเสาวรสแท้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Yellow Submarine จะเป็นกาแฟ แล้วก็จะมีเลมอนนะคะ ขนมก็จะเป็นครัวซองค่ะ มีครัวซอง butter ครัวซอง heritage ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วเราก็สั่งเมนูที่ทางร้านแนะนำมานะคะ ก็คือ Bellini Signature และ butter ครัวซองค่ะ กาแฟที่นี่รสชาติดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วน butter ครัวซองของเรานะคะ จะมีความกรอบนอกนุ่มในหอมกลิ่น butter ค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ชั้นแรกนะคะจะเป็นเหมือนร้านทั่วๆไปเลยค่ะ มีเคาน์เตอร์สั่งน้ำและขนมแล้วก็มีที่นั่งค่ะ สำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ชั้นสองนะคะ จะมีห้องส่วนตัวไว้สำหรับนั่งทำงานค่ะ บรรยากาศภายนอกของร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ และจะมีระเบียงข้างนอกนะคะ ที่ยังสามารถนั่งทำงานและชมวิวริมโขงได้ค่ะ สำหรับสถานที่ที่สองของเรานะคะ ก็คือร้านพบรักค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย
ก็คือเมนูแนะนำเมนู signature ของที่ร้านก็จะเป็นเมนูอิตาเลียนโซดานะคะ เป็นเมนูรักแรกพบแล้วก็พบรักค่ะ เป็นแยม homemade เราเคี่ยวเอง
ฝากร้านหน่อยค่ะพี่ร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่ที่เอ่อติดหอนาฬิกาจังหวัดนครพนมนะคะ
และนี่นะคะคือเมนูที่ทางร้านแนะนำมาค่ะ ชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่านิวยอร์กชีสเค้กค่ะ และชิ้นที่กำลังจะกินอยู่นะคะ ก็คือคาราเมลมัคคาเดเมียค่ะ และนี่คือบรรยากาศภายในร้านค่ะ ร้านนะคะจะมีความเป็นมินิมอลนะคะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปคือแนะนำเลยค่ะ ภายในร้านก็คือสวยมากเลยนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ สถานที่ที่สามนะคะจะมีชื่อว่าบ็อกคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศด้านนอกจะมีความร่มรื่นมากเลยนะคะ
สวัสดีครับทางร้านบ็อกคาเฟ่นะครับจะเริ่มเปิดร้านตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับ แล้วเมนูที่ทางร้านแนะนำก็จะมี เมนูกาแฟร้อน แล้วก็เค้กแล้วก็จะมีไอศครีมสำหรับน้องๆหนูๆที่ผู้ปกครองพามาทานด้วยนะครับ สำหรับเมนูร้อนนะครับ ทางร้านก็จะแนะนำเป็นช่วงเช้านะครับ เพราะว่าทางร้าน จะมีลูกค้าประจำ ตอนเช้าหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะครับ ส่วนเค้กสำหรับใครที่มาเป็นคู่นะครับทางร้านก็จะแนะนำเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก แล้วก็ทางร้านจะมีอาหารตามสั่งแล้วก็สเต็กด้วยนะครับ
ส่วนเมนูที่เราเลือกมานะคะ ก็จะมีคาราเมลแมคคิโต้เย็นค่ะ แล้วก็จะมีบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ เวลาที่เรามานะคะก็คือช่วงเย็นแล้วนะคะ ทางร้านไม่มีนมร้อนเสิร์ฟให้แล้วค่ะ เค้กของเรานะคะก็จะมีความเปรี้ยวของบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีรสชาติหอมของชีสค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ทางร้านก็จะมีที่นั่งที่ถ่ายรูปหลายมุมเลยนะคะ ชั้นแรกก็เป็นเคาน์เตอร์ค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะจะเป็นดาดฟ้านะคะ เป็นที่นั่งไว้สำหรับชมวิวริมโขงนะคะ
สถานที่ต่อไปนะครับก็คือสถานที่ที่สี่นะครับก็คือ เจ็ดสิบหก เอ The Market นะครับอยู่ใต้ลานศรีสัตนคราชนะครับ จะเป็นร้านขายของกินต่างๆนะครับมีมากมาย ยี่สิบ กว่าร้านเลยครับ ครับสำหรับร้านแรกนะครับก็คือร้านกระแมนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็คือร้านโตเกียวยักษ์ครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับก็คือติดริมโขงครับบรรยากาศดีมาก ครับสำหรับในตอนนี้นะครับเราจะพาเดินชมร้านต่างๆนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ ครับร้านนี้นะครับก็คือร้านคัพเค้กนั่นเองนะครับจะเป็น specialty คัพเค้กนะครับของโรสแมรี่นะครับน่ารักมากๆแล้วก็น่ากินมากเลยนะครับ ครับแล้วเราก็มาถึงร้านบ้าบิ่นนะครับเป็นร้านบ้าบิ่นมะพร้าวหอมแล้วก็เผือกหอมครับ เมื่อมันสุกแล้วก็น่ากินมากเลยข้างในโคตรนุ่มเลยครับ ครับอย่างที่ดีนะครับก็จะมีห้องประชุมไว้ให้ประชุมด้วยนะครับ ราคาก็จะประมาณสามร้อยบาทเองครับ แล้วก็จะมีร้านคาเฟ่ร้านอาหารมากมายของกินของฝากของใช้ของกินเล่นนะครับ หรือว่าจะเป็นของใช้ก็สามารถมาหาเลือกชมได้เลยครับ ต่อมานะครับก็เป็นร้าน เจ็ดสิบหก เอ Cafe นะครับเป็นคาเฟ่เล็กๆมินิมินิน่ารักนะครับ ครับแล้วมาต่อกันที่ร้านจันยาช็อปนะครับก็คือร้านรองเท้าผู้หญิงนะครับเป็นร้านรองเท้าผู้หญิงที่มีขนาดพอเหมาะพอดีมากเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นร้านอบอุ่นนะครับร้านอบอุ่นขายของหวานร้านเติบโตนะครับขายข้าวขาหมูแล้วก็บะหมี่ขาหมูครับ ครับต่อมาร้านอาปะนะครับอาปะจะเป็นพวกสไตล์เกาหลีญี่ปุ่นครับมีหมดทุกอย่างที่เป็นของต่างประเทศนะครับเป็นพวกเกาหลีนะครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องคนนครพนมนะครับมาลองสัมผัสบรรยากาศ เจ็ดสิบหก เอ The Market ด้วยนะครับ ครับสถานที่ต่อไปนะครับเป็นสถานที่ที่ห้านั่นเองคือคาเฟ่เลแลนด์มาร์คครับซึ่งเป็นคาเฟ่ชั้นล่างของโรงแรมแลนด์มาร์คนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับลานศรีสัตนคราชพอดีเลยครับทางร้านเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเก้าโมงถึงสามทุ่มครับ ส่วนเมนูนะครับมีทั้งเมนูเครื่องดื่มขนมหวานและอาหารให้เลือกทานกันมากมายนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนของเรากำลังจะสั่งเมนูแอปเปิลเขียวปั่นมาลองชิมกันครับ ส่วนใครที่แวะมาเที่ยวแวะมาชิมมาดื่มที่คาเฟ่เลแลนด์มาร์คได้เลยนะครับ ครับและนี่คือบรรยากาศภายรอบๆของคาเฟ่เลแลนด์มาร์คครับบรรยากาศดีน่านั่งชิลนั่งเล่นได้ตามสบายเลยครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนก็ได้เมนูที่สั่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนชิมแล้วบอกว่าอร่อยมากเลยครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสถานที่ที่ห้าพบกันสถานที่ต่อไปได้เลยนะครับบ๊ายบาย
สถานที่ต่อไปนะคะ เป็นสถานที่ที่ หก คือเซสลิปคาเฟ่ตามพวกเราเข้าไปในคาเฟ่กันเลยค่ะ เข้ามาในร้านนะคะ ทุกคนคือร้านโปร่งมาก เพดานสูงสองชั้นนะ หายใจสะดวกดีเวอร์ คาเฟ่ออกแนว slow life chic ๆน่ามานั่งดื่มชาถ่ายรูปอัพโซเชียลชิคๆเก๋ๆมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ คาเฟ่ที่นี่นะคะ มีมุมให้นั่งพักผ่อนคนเดียวชิลๆก็สบายใจดีนะเออ ส่วนราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะจ๊ะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท เมนูมีทั้งชา กาแฟ น้ำผลไม้ ของทานเล่น รวมไปถึงของหวาน เมนูเยอะจุกๆไปเลย สำหรับเซสลิปคาเฟ่นะคะ อยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรติดริมโขงนะ เปิดเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาหยุดทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ ใครผ่านไปผ่านมาหรือกำลังหาคาเฟ่ชิคชิคชิลๆก็อย่าลืมนึกถึงเซสลิปคาเฟ่นะคะ
ค่ะก็ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านชื่อเซสลีริมโขงนะคะ อยู่ตรงนะอยู่ตรงริมโขงนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ
และสถานที่ที่ เจ็ด ที่เราจะไปนะคะ นั่นก็คือ Jungle Space Village ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลหนองญาติและมีระยะห่างจากวัดเนินสะอาด สองจุดแปด กิโลเมตร ซึ่งจุดหมายปลายทางของเราก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เราจะไปดูกันเลยค่ะว่าคาเฟ่นี้จะสวยและดูเป็นธรรมชาติขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในนครพนมนะคะ เป็นคาเฟ่ชื่อคาเฟ่ว่า Jungle Space Village นั่นเองค่ะเอ่อเดี๋ยวเราจะพากันไปชมด้านในนะคะไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะดูเรียบหรูอบอุ่นและก็สวยมากๆเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะมากค่ะ ร้านนะคะตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นให้กลิ่นอายแบบบ้านนอร์ดิกค่ะ
เราก็จะมาดูเมนูอาหารของทางร้านเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเราจะเริ่มจากเมนูเครื่องดื่ม เมนูเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีหลากหลายเมนูให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นชากาแฟตามใจเราชอบเลยค่ะ แล้วก็จะมากันที่เมนูอาหารนะคะ จะมีทั้งอาหารไทย อาหารอิตาเลียน แล้วก็อาหารฝรั่งค่ะ ค่ะ ซึ่งเมนู signature ของที่นี่ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ
ระหว่างนี้นะคะเราก็จะมาเลือกค่ะว่าเราจะสั่งเป็นเมนูอะไรดี ซึ่งเราก็ตัดสินใจได้ว่าเราจะสั่งเป็นเมนูพิซซ่าค่ะนั่นก็คือ signature ของทางร้าน เราสั่งเป็นพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนกับหน้าค็อกเทลในหนึ่งถาดนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะมารับประทานกันเลยค่ะ พิซซ่าของที่นี่นะคะก็จะเป็นพิซซ่าโฮมเมดซึ่งแป้งจะบางกรอบเป็นพิเศษเลยค่ะ รสชาตินะคะก็อร่อยอยากให้ทุกคนมาลิ้มลองกันค่ะค่ะ เราก็รับประทานอย่างอร่อยนะคะ ระหว่างนี้ พอรับประทานเสร็จนะคะ เราก็จะพาไปชมบรรยากาศข้างนอกร้านนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ช่วงนี้ก็ตะวันตกดินแล้วค่ะเพราะว่าเรามาตั้งแต่ยังไม่มืดจนตอนนี้เริ่มมืดแล้วค่ะ บรรยากาศก็มีแสงไฟสลัวนะคะ ดูสวยไปอีกแบบเหมาะแก่การพักผ่อนแล้วก็มีมุมถ่ายรูปให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ เปิดประมาณ สิบโมงถึงสองทุ่มนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ เบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ หก ค่ะ แล้วก็เมนูที่แนะนำจะเป็นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มจะเป็นแนะนำจะเป็นตามรูปภาพนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นกาแฟนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่กาแฟจะเป็นจะมี จะมีหลายหน้าค่ะ เมนูที่ขายดีก็จะเป็นตามรูปภาพค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นพิซซ่าเตาฟืนนะคะ จะเป็น signature ของร้านนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแป้งบางกรอบนะคะ ถาดขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ ถาดนึงจะได้ แปด ชิ้นค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สถานที่ที่ เจ็ด ก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานที่ที่ แปด นั่นก็คือ เซเว่นอีเลฟเว่น สาขาแลนด์มาร์คพญานาค หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเซเว่นสามชั้นนั่นเองค่ะ เซเว่นสามชั้นนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมริมแม่น้ำโขงค่ะ เมื่อพวกเราเข้ามาภายในร้านนะคะ ก็จะมีของให้เลือกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ พวกเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อนเราก็จะเลือกเป็นตัวครีมกับเซรั่มค่ะ
เมื่อพวกเราเลือกของเสร็จแล้วก็เอาของมาจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์กันเลยค่ะ
ต่อไปพวกเราก็จะพาไปดูที่ชั้นสองนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อเปิดประตูชั้นสองเข้าไปนะคะโซนด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นที่สำหรับนั่งชิลนั่งเล่น สามารถนำอาหารหรือเครื่องดื่มมากินได้นั่งรับลมชิลๆกับวิวถนนคนเดินริมแม่น้ำโขงค่ะ
ภายในตัวร้านชั้นสองนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆ เมนูอาหารต่างๆ ให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ค่ะ
ต่อไปเราก็จะพาทุกท่านไปชมที่ชั้น สาม หรือที่รู้จักกันคือชั้นดาดฟ้านั่นเองค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะพวกเรานะคะและตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เซเว่นสามชั้นนะคะเซเว่นสามชั้นนะคะจะอยู่ณที่ริมโขงของนครพนมนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะถ้าเรามองย้อนไปข้างหลังนะคะ วันนี้เราก็จะเจอถนนคนเดินด้วยค่ะ ซึ่งอยากเจอนะคะเราต้องมาวันที่เท่าไหร่คะวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ค่ะ เราจะสามารถมองเห็นวิวถนนคนเดินได้เลยค่ะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นลานศรีสัตนคราชค่ะ เราสามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของชาวนครพนมเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครมานะคะ เราก็จะไม่พลาดที่จะเช็คอินทั้งสองค่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้นะคะจะมีแลนด์มาร์คที่เป็นเซเว่นเอกลักษณ์นะคะ เพราะว่าเซเว่นของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชั้นคะสามชั้นเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะแวะมาชมได้เลยนะคะ เพราะว่าเซเว่นสามชั้นเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลย ชั้นดาดฟ้านะคะ ก็จะเป็นลานโล่งๆ เป็นจุดชมวิวที่สวยมากเลยค่ะ สามารถรับลมเย็นๆ แล้ววันที่เรามามันเป็นวันศุกร์นะคะ ก็จะเห็นวิวถนนคนเดิน สวยมากๆเลยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสถานที่ที่ แปด พบกันใหม่สถานที่ เก้า บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ นั่นคือ เอส เค Cafe ค่ะ เห็นรูปแบบภายนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันเลยค่ะว่าร้านเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาสั่งอาหารก่อนเลยค่ะ แล้วก็มาดูที่เมนูอาหารนะคะ ซึ่งไฮเทคมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามีเครื่องนะคะ ให้เราจิ้มดูได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคัพเค้กครัวซองนะคะ ที่เราสามารถสั่งได้เลยนะคะ ก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
ภายในร้านนะคะจะแบ่งออกเป็นสองโซนค่ะ โซนด้านหน้านะคะจะแอบเห็นว่าผนังเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ นั่นแหละค่ะเขาแต่งเป็นโซนมินิมอลนะคะ
จะเห็นในรูปเลยนะคะว่าโซนเขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันเลยนะคะ
ส่วนโซนด้านในนะคะ จะเห็นแวบๆค่ะว่ามันเป็นโทนสีดำนะคะ เหมาะสำหรับคนนะคะที่ไม่ชอบหวานเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะมาถ่ายในโซนนี้ได้เลยค่ะส่วนอาหารการกินนะคะแค่ดูหน้าตาก็รู้แล้วค่ะว่าอร่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำก็ไม่แพงนะคะ เรามาดูกันค่ะ เห็นไหมคะอร่อยจะตั้งยกนิ้วมือเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาฝากร้านนะคะ
ค่ะถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จะเปิดร้านตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะถึงห้าโมงเย็นค่ะแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นส่วน signature ที่ร้านนะคะจะเป็นอเมริกาโน่ค่ะที่ร้านจะขายดีค่ะ จะเป็นอเมริกาโน่เมล็ดนำเข้าค่ะ แล้วก็เป็นพวกกาแฟผลไม้ ส่วนมากตัวนี้จะเป็น signature ค่ะโทรติดต่อนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด แปด ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอารูปสวยๆมาฝากกันเลย